ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่จะมีของสวยงามวันนี้มาแนะนำอีกค่ะ ครีมชมพูขาวค่ะนี่ค่ะ ชมพูขาวค่ะ คุณแม่ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ ครีมชมพูขาวนะคะ คุณแม่ขายดีค่ะ เพราะว่ามีลูกค้าสั่งมาตลอดคุณแม่เคยเสนอไปทางช่อง YouTube ของคุณแม่นี่แหละ สามสี่ ครั้งค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็เห็นเขาก็สั่งจองมามีแต่คนตามเลยค่ะ ชุดนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ชมพูขาวนะคะ ค่ะชื่อเขาชมพูขาวค่ะ เนื้อครีมขาวสะอาดสดใสนะคะ สะอาดมากค่ะ ค่ะใช้ค่ะ แตะแตะแตะทั่วใบหน้าค่ะ แตะทั่วใบหน้านะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะนี่ขาวนี่ค่ะ ชมพูขาวเรียกว่าครีมชมพูขาวนะคะ ค่ะ คุณแม่เอาตัวที่ทดลองนี่แหละมาเสนอให้พี่น้องค่ะ คุณแม่มีครีมอยู่ตลอดนะคะ ค่ะใช้ดีค่ะ จุดด่างดำฝ้ากระจุดด่างดำหายไปแบบไม่อำลาคนนะคะ ค่ะใช้ดีมากค่ะ ของคุณแม่ใช้มาหกปีปีที่ห้าปีปีที่หกค่าย่างเข้าเนี่ยค่ะ ค่ะ คุณแม่ใช้มาหลายปีแล้วค่ะ คุณแม่ถึงเอาหลานอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ ค่ะ คุณยายแนะนำเขาเป็นฝ้าค่ะ แนะนำให้เขาใช้เขาเลยใช้ดีเขาก็เลยบอกว่าคุณยาย คุณยายทำไมไม่ขายทางช่อง YouTube ของคุณยาย คุณยายก็เลยเอามาเสนอค่ะ ลูกหลานบอกอย่างนี้ค่ะ คุณยายมาเสนอให้ดูนะคะ ก็ลูกค้าก็หมดไปแล้วสองสามรอบแล้วค่ะ ลูกค้าก็มีแต่บอกว่าดีค่ะ ครีมดีวันนี้ก็สั่งเหมือนกันค่ะ ใช้กับสบู่ค่ะ เป็นชุดคู่กันเนี่ยค่ะ ใช้กับสบู่ฟ้าทลายโจรนะคะ คุณแม่จะจัดให้ไอ้คู่กับกับสบู่ฟ้าทลายโจร คุณแม่ก็ไม่ใช่ว่าอวดผิวนะคะ อยากขับผิวขาวสดใสเหมือนคุณแม่ก็ครีมนะคะ ชมพูขาวนะคะ คุณแม่ก็ใช้มาห้าปีหกปีเข้าเนี่ยค่ะ ค่ะ ไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ รักษาฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ เราอย่าไปง้องอนกับอายุเลยค่ะ ค่ะ เราซื้อความสวยความงามของเราไว้ สองร้อยห้าสิบ บาทชุดนี้ ค่ะ ครบค่ะ ค่ะ จะดีมากค่ะ ค่ะ ครีมชมพูชมพูขาวนะคะ ชุดนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ คุณแม่ใช้มาห้าปี ปีที่หกค่ะ ปีที่หกเข้าค่ะ ไม่มีสารสเตียรอยด์เจือปนนะคะ ใช้แล้วหน้าไม่คันไม่บวมไม่เต่งตึงนะคะ ไม่แดงนะคะ ค่ะ มันจะออกแบบธรรมชาติค่ะ ออกทางธรรมชาติมากค่ะ ค่ะ ใช้ดีมากของดีบอกต่อนะคะ คุณแม่หมดไปหลายรอบแล้วค่ะ ลูกค้าเขาก็สั่งกับคุณแม่แล้วก็มีแต่โทรมาบอกว่าดีมากค่ะ วันนี้คุณแม่มีลูกค้าก็โทรมาจากจังหวัดเลย ก็บอกว่าดีมากค่ะ ดีมากค่ะ ครีมดีมากค่ะ ค่ะ ของดีบอกต่อเนาะ ชุดนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นครีมชมพูขาวนะคะ ค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำหน้าสวยสดใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ครีมชมพูขาวชุดนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท ใช้ดีมากค่ะ ใช้ดีบอกต่อนะคะ ค่ะ เอาไปลองใช้ดูค่ะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ อยากให้หน้าขาวสวยใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำ ค่ะ สั่งกับคุณแม่ลากได้เลยค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ใช้แต่ตัวนี้แหละค่ะ หน้าก็ไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ จะทำให้หน้าเต่งตึงด้วยค่ะ และก็ไม่มีสารสเตียรอยด์เจือปนนะคะ ใช้ดีบอกต่อค่ะ ชุดละ สองร้อยห้าสิบ บาท ครีมชมพูขาวค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ